การพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน แสงธรรมส่องใจให้ชีวิต ดุจอาทิตย์กล้าแกร่ง แรงสดใส ซื่อสัตย์สุจริตประดับใจ นำพาให้สาธุชนเป็นคนดี จากคำประพันธ์บทนี้แสดงให้เห็นว่า ดวงอาทิตย์ที่สาดแสงแรงกล้า ให้ความอบอุ่นแก่ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เปรียบเสมือนแสงแห่งธรรมที่ให้ความอบอุ่นแก่จิตใจของชาวพุทธทั่วโลก หากผู้ใดที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นอาภรณ์ประดับใจ ผู้นั้นจะเป็นคนดีที่พร้อมจะหยิบยื่นความรัก ความเมตตา และความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ ดังพุทธภาษิตบทหนึ่งที่กล่าวว่า คนเราจะบรรลุถึงเกียรติได้ เพราะความสัตย์ หมายความว่า คนที่จะมีเกียรติย่อมต้องเป็นคนที่มีความสัตย์ซื่อ จึงจะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคมได้อย่างจริงใจ ไม่คิดคดทรยศ ไม่คดโกง และไม่หลอกลวง หากผู้ใดที่มีความซื่อสัตย์ ผู้นั้นจะเป็นคนตรง ประพฤติสิ่งใดด้วยน้ำใสใจจริง เราควรเพาะพันธุ์กล้าหมายเยาวชน ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกง ด้วยการน้อมนำฆราวาสธรรมสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตในทางโลกอย่างถูกต้อง ให้เบ่งบานในหัวใจของเราทุกคน ฆราวาสธรรมสี่เป็นธรรมของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน หากครอบครัวใดปฏิบัติได้ ก็จะพบเจอกับเส้นทางแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ผู้เป็นนักบวชก็จะได้รับผลแห่งการปฏิบัติบำเพ็ญสมณธรรม สถาบันครอบครัว ถึงแม้จะเป็นสถาบันเล็กๆ แต่ก็เป็นสถาบันหลักที่จะช่วยผลิตสมาชิกที่ดีป้อนสู่สังคม หากวันนี้ทุกครอบครัวสอนลูก หลาน ให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ก็จะทำให้รุ่งอรุณของเมืองไทย มีความเจริญก้าวหน้าไกล เพราะครอบครัวไทยยึดมั่นในหลักฆราวาสธรรมสี่ดังนี้ 1. สัจจะคือเป็นคนจริงไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค เพราะทุกปัญหาจะสอนให้เราฝ่าฟัน 2. ธรรมะคือ อดทนอดกลั้น เราต้องรู้จักอดทน อย่าให้ความรู้สึกมาข่มเรา 3. เราต้องรู้จักข่มใจข่มความรู้สึก อย่าให้ความรู้สึกมาข่มเรา 4. จาคะคือ รู้จักสละการปล่อยวาง การปล่อยวางลงปลงได้ จึงนำใจเราย่อมเป็นสุข เพราะ อิ่มบุญในความสุข ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ การรักษาสัจจะ และมีสุจริตธรรมเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต
กลอน
สุจริตธรรมนำทางให้ชีวิต รู้ถูกผิดทำให้จิตใจสูง มีแววดีที่ขนดังนกยูง ช่วยชักจูงสังคมสุขร่มเย็น